สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer อันครั้งนะครับ และเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดีนะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับมา reaction เกย์ครั้งนะครับผมกับคอนเทนต์ฝั่ง T-pop นั่นเองกับน้องๆวงนี้เลยวง BUS แต่ว่าอันนี้พิเศษนิดนึงทุกคนก็ได้จะเห็นจากหน้าปกแล้วนะว่า BUS กลับมาคราวนี้กับซิงเกิลล่าสุดนะครับผม มีอะไรพิเศษนิดนึงตรงที่เขาแยกออกมาเป็น sub-unit นะครับผมก็คือ อ่า sub-unit ที่เป็น BUS ห้า แล้วก็ BUS เจ็ดนั่นเองแยกเป็น ห้า กับ เจ็ดนั่นเองจากสมาชิกทั้งหมด สิบสอง คนของ BUS นะครับผมก็จริงๆตื่นเต้นมากๆตั้งแต่ตอนเขาปล่อยตัว teaser ที่ว่าจะมีการแยก sub-unit ในซิงเกิลต่อไปแล้วเป็น BUS ห้า BUS เจ็ดนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นน่ะเดาว่าเอ๊ะ member จะแบ่งกันยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วแนวเพลงจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะตอนแรกก็คาดการณ์ว่าเอ๊ะหรือเขาจะแบ่งเป็นแนวเพลงแบบ อย่างที่อ่านอยากต้องการคือแบบเอออยากฟังแบบเพลงช้าจาก BUS บ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบสาย vocal มาร้องเพลงช้าไหมแล้วก็อีก part นึงก็จะเป็นแบบแรปกับ dance นิดนึงเป็นแบบเพลงที่โชว์ performance จัดๆอะไรเงี้ยเนาะแต่พอเออเขาปล่อย เฉลยออกมาว่า member ของ BUS ไฟว์ ที่จะปล่อยเพลงออกมาก่อนเนี่ยมีใครกันบ้างเนาะผมก็ซึ่งจะประกอบไปด้วยฮาร์ดมาร์คริสภูทัชชัย อาจังแล้วก็จินวุกนะครับผมซึ่งพอดูจาก member แล้วก็คือค่อนข้างจะรวม position ต่างๆไว้ด้วยกันนะก็คือมีทั้งแบบ vocal เนาะก็คือจะเป็นมาร์คริสภูทัชชัยเนาะแล้วก็แบบแรปก็จะเป็นจังกับจินวุกแล้วก็ยังฮาร์ดนะจริงๆก็ all rounder นะ dance ก็ได้ ร้องก็ดีนะครับผมแรปก็ได้นะก็เคยเห็นฮาร์ดแรปอยู่บ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะก็เลยแบบเอ๊ะเพลงจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าในคลิปอ่าแนะนำ member เหมือนน่าจะเป็นน้องฮาร์ดเนาะเขาก็บอกมาว่าเป็นเพลงช้านะเพลงช้าแต่ว่ามีจังหวะมีท่าเต้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออน่าสนใจว่าเพลงจะออกมาเป็นแบบไหนเมื่อวานเขาก็ได้ปล่อยตัว teaser ออกมาแล้วเห็น ภาพเป็น feel เห็น mood เห็น vibe ของของ เอ็ม วี แล้วแล้วครับผมแล้วก็ได้ยินท่อนสั้นๆท่อนหนึ่งนะถ้าถ้าจับ ได้ไม่ผิดก็น่าจะเป็นเสียงของภูเนาะก็ได้ยินท่อนสั้นๆออกมาแล้วก็ ดูมีความน่าจะเป็นแบบเพลงช้าออกในทาง feel อกหักด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจจะดูจากภาพจาก mood จากโทนที่เขาปล่อยตัว teaser ออกมาเนาะแล้วก็ล่าสุดก็เมื่ออ่าเมื่อเย็นประมาณหกโมงกว่าๆน้องๆห้าคนก็มาไลฟ์ใน ไอ จี กันก็เล่าเรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะก็เออดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็อยากฟังมากๆเลยตอนก่อนที่น้องจะปิดไลฟ์ไปน้องๆบอกว่าเออเดี๋ยวต้องให้เวลาแบบว่าเผื่อมีใครไปทำแบบ อ่าเตรียมดู เอ็ม วี หรือว่าไปไปตั้งกล้องทำถ่าย reaction อะไรเงี้ยคือแบบอุ้ยเหมือนน้องรู้ <laughs> นะครับผมอยากถ่ายนะตอนนั้นเลยพอน้องพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าณตอนนั้นน่ะก่อนก่อน เอ็ม วี จะลงอะไรเงี้ยคืออันก็ยังอยู่เนาะข้างนอกบ้านอยู่เลยนะครับผมก็เนี่ยมาจนตอนเนี้ยสามทุ่มนิดๆละเพิ่งได้มีโอกาสแบบตั้งกล้องอัด reaction นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้กันดีกว่าเนาะกับเพลงที่มีชื่อว่าแค่ไหนแค่นั้นนะครับ no matter what นะครับผมของน้องๆ BUS ไฟว์ กันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปดู เอ็ม วี กันยังไงฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อันด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงแค่ไหนแค่นั้นของน้องๆ BUS ไฟว์ กันเลยนะครับผมไปดูกันเลย อ่ะแล้วนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดู เอ็ม วี เพลงแค่ไหนแค่นั้นนะครับผม No Matter What นะครับผมของน้องๆ BUS ไฟว์ กันนะครับผมก็คืออันนี้อ่านดูในช่องของ Tada Label นะครับผมช่องที่เขาปล่อย เอ็ม วี ของน้องๆนะครับผมก็ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ อ่านี่เหมือนใน teaser ที่เขาปล่อยออกมาปะใช่ไหม
แค่ยังได้มีเธอข้างกาย
อ่าท่อนนี้เลยเนาะ
จะให้ฉัน
เนี่ยน่าจะเสียงน้องภูเนาะใช่ไหม
นั้นเป็นอะไรก็ยอม
ดนตรีมีความแบบเพลงช้ายุคสองพันอยู่เหมือนกันเนาะนิดๆเนาะมีความย้อนยุคนิดๆเนาะ
อย่าเพิ่งคิ
น้องมาร์กน่ารักมาก
ด อย่าเพิ่งหวั
อันนี้น่าจะน้องนางเอก เอ็ม วี เนาะ
ง อย่าเพิ่งฝันถึงวันของเรา
อันนี้น่าจะเสียงน้องฮาร์ดเนาะ
อย่าเพิ่งห่วงเธอบอกฉัน
แต่มาร์กตัดผมทรงนี้คือน่ารักมากอ่ะ
อย่าเพิ่งทำให้ลำบากใจ
อาภู มันไปออดิชั่นเนาะ
อย่ารีบร้อน
อ่าห้าคนครบแล้ว
อย่าวุ่นวาย
ที่น้องๆบอกตอนไลฟ์ว่าเป็นการออดิชั่นเต้นอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหม
อยู่ด้วยกันเป็นความสบายของเธอ อย่าเรียกร้อง
มี feel เหมือนแบบหนังเหมือนซีรีส์เนาะ
ให้มาเจอ ก็ช่วงนี้เธอไม่ค่อยมีเวลา ยิ่งฉันพยายามสักเท่าไร
อ่าเสียงน้องภู
แต่ก็เหมือนว่ายิ่งไกลขึ้นทุกที
เหมือนเขาเน้นแบบ เอ็ม วี เป็นแบบ เล่าเรื่องไปเลยเนาะ ดูแบบไม่ค่อยมีลาย sync แบบ
แค่เพื่อนคนหนึ่งที่แสนดีในตอนนี้เธอบอกฉันต้องเข้าใจ
ที่ซูมหน้าแล้วร้องอะไรเงี้ยเนาะ
เธอให้ได้แค่ไหน
อ่านี่เสียงมาร์ค
ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวัน
เดี๋ยวน่าจะมีแรปของจังกับของจินวุกด้วยเนาะ
ฉันหาโมแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้ไม่เจอข้างกายจะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what
แอบชอบเขาหรอหรือยังไง
No matter what No matter what No matter what ดูไม่มีความหมายสิ่งที่ฉันได้ทำไม่ไปบอกกันทุกทีพอแต่ก็เหมือนว่ามันยังไกล
เหมือนแรปเหมือนแรป
คิดเองว่าฉันสำคัญทั้งในแค่อยู่ไปวันวันๆแล้วนี่ทำไงอีก
นิดๆเนาะ ท่อนเมื่อกี้
But I still believe in it ก็หมดทั้งใจอยู่ที่เธอ Do you miss me Like I need you ก็รอเธอเข้ามาอาจจะแค่ในบางทีและในหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีแค่อยากจะมองตาบอกว่าเธอฉันแสนดี
อ่าจินวุกปะเสียง โอ้จินวุกมา vocal หรอมาร้องหรอ
แต่ทำได้แค่ทักทายไป อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไง
ดูมันไม่ค่อยเหมือนเหมือน เหมือนเป็นแรปกึ่งร้องร้องกึ่งแรปเนาะ
ไม่ได้จะวุ่นวายเพราะฉันต้องเข้าใจใช่ไหม เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ
ดูเต้นกันเก่งจัง
คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้ไม่เธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอ
Let's make it done ทั้งทั้งที่รู้จะเป็น
ม
อ่าแรปกลาง
ประจำแต่ใจมันยังไม่ปิดเหมือนเป็นโรคที่ชอบโดนกระทำเธอให้แค่
เอานึกเหรออันนี้เป็นซีนนึกใช่ไหม
friend เสมือนไม่เห็นยังคงหวังในแต่ละวันสุดท้ายก็พังอีกอยากจะลงไปเล่นอีกเพราะฉันเป็นคนโง่ที่มันไร้สติรู้ทั้งรู้แต่ก็เดินทางที่ผิดให้ชีวิตของฉันหมดทั้งใจถึงจะรู้ยังไงมันก็ไม่มีสิทธิ์มากแค่ไหนไม่ได้คนสนิทส่วนในใจที่เปิดมันก็คงไม่ปิดอยากบอกให้เธอฟังให้เข้าใจถึงสุดท้ายจบยังไงฉันไม่อยากเห็นเธอจากไป
เห็นแล้วแบบออดิชั่นอย่างนี้แอบนึกถึงตอนเจ็ดไปเก้าเหมือนกันนะ โอ้โหแรปยาวเลย
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวัน
แต่มา acting ดีนะ ดูแบบเท่าที่ดูในเอ็ม
ฉันห้ามเอาแต่ใจ
วี อ่ะ อ๋อเขารู้จักกันมาก่อนกับแก๊งนี้
คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้ไม่เธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what No matter what
เหมือนเป็นแก๊งเพื่อนที่แบบซ้อมเต้นมาด้วยกันเนาะรวมถึงน้องนางเอกด้วย
No matter what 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 ใจฉันนั้นเป็นอะไร
อ่า ประกาศผล อ๋อหรือม้าเหรอ
ก็ ยอม
ได้ไหม ยังไงเอ่ย ฮะอ้าว <laughs> จบงี้เลย
เธอให้ได้แค่ไหน
เอามีแบบเป็น
ก็เป็นได้แค่นั้
performance ตอนท้ายด้วย
นบอกตัวเองทุกวันฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้ไม่เจอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what No matter what No matter what
อันนี้เหมือนแบบจินมาเป็นแบบมีความเป็น vocal มีความแบบเออมาร้องซะเยอะเนาะเพลงนี้อ่า
No matter what.
BUS five BUS Sunray อ่ะโอเคจบแล้วนะครับผมสำหรับเพลงแค่ไหนแค่นั้นนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อตอนท้ายนิดนึงนะครับ อ่ะแล้วนะครับผมก็จบไปแล้วผมอาการ reaction เอ็ม วี เพลงแค่ไหนแค่นั้นนะครับผมจากน้องๆ BUS five นะครับผม sub unit แรกของน้องๆ BUS นั่นเองนะครับผมก็น้องๆห้าคนเนาะก็ ตัวเพลงนะครับผมเราพูดถึงตัวเพลงก่อนเนาะก็อย่างที่คาดการณ์แล้วก็จริงๆน้องๆบอกมาแล้วไว้แล้วด้วยแหละนะครับผมว่าเป็นเพลงช้านั่นเองนะครับผมก็มาใน way ที่เอาจริงๆมันดนตรีอ่ะมันมีกลิ่นอายของแบบเพลงช้ายุคแบบยุคเก่าๆนิดนึงแบบสัก สิบยี่สิบ ปี ประมาณนี้เนาะอาจจะแบบอาจจะไม่ถึงยุคสองพันหรอกก็อาจจะหลังๆจากนั้นนิดนึงอะไรเงี้ยรู้สึกเออมันมีกลิ่นไอดนตรีบางอย่างประมาณนั้นนะแต่อันว่าแบบ เออมันเข้าใจง่ายดีอ่ะความรู้สึกอ่ะมัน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 อาจจะเหมาะกับ mood and tone กับ vibe ของเพลงรวมถึง เอ็ม วี ด้วยนะครับผมกับดนตรีประมาณนี้เนาะแล้วก็มาเป็นแบบเพลงช้าเพลงร้องที่เน้นเน้น feeling อ่ะคืออาจจะไม่ได้เน้นแบบโชว์ แบบ skill เป็นแบบเพลงพ่นไฟอะไรขนาดนั้นเนาะแต่มาเป็นเพลงช้าที่แบบเน้น emotional เน้น feeling ในการร้องถ่ายทอดอารมณ์ออกไปเนาะแล้วก็ อ่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างเนาะก็ด้วยความที่พอมาเป็น unit sub-unit ที่มีห้าคนน่ะทุกคนก็จะมีด้วยความ ที่คนน้อยลงเนาะก็จะมีท่อนหรือมีแบบการร้องที่มากขึ้นในแต่ละคนอะไรเงี้ยเนาะก็ได้เห็นแบบว่าอย่าง vocal สามคนหลักๆที่เป็นอ่ามาร์ค ภูเนาะแล้วก็ฮาร์ดเนาะจริงๆเปิดด้วยฮาร์ดใช่ไหมแล้วก็ภูแล้วก็มาร์คไหมถ้าจะไม่ผิดเนาะก็ เออได้เห็นแบบการโชว์เสียงเต็มๆของน้องๆมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่างแรปเนี่ยก็เห็นจังแรปยาวขึ้นนะครับผมแรปยาวเลยนะครับผมเพราะว่า เอออันนี้ที่อ่าเรียกว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงเนาะว่าอย่างจินวุกเนี่ย คือมาแบบว่ากึ่งกึ่งกึ่งแบบว่ากึ่งร้องกึ่งแรปเนาะเขาเรียก แรปเมโลดี้ไหมไม่ไม่แน่ใจเรียกถูกไหมเนาะศัพท์ศัพท์เทคนิคอะแต่ว่ามันมีความแบบค่อนไปทางร้องซะมากกว่าด้วยซ้ำเนาะสำหรับเพลงนี้นะครับผมแบบถ้าแรปเลยจริงๆแบบ เห็นชัดๆก็จะเป็นจังนะครับผมเออแอบเซอร์ไพรส์จินวุกอยู่เหมือนกันสำหรับเพลงนี้นะครับผมแต่ว่าโดยรวมคือเพลงออกมาคือดีเลยแล้วก็ฟังง่ายนะครับผมมัน ไวเพลงมันไม่ได้แบบ เศร้าขนาดนั้นนะเหมือนตอนที่น้องๆไลฟ์กันตอนเย็นก็จะมีคนถามมาอยู่ว่าเพลงมันจะเศร้ามากไหมแบบต้องเตรียมทิชชู่เตรียม อะไรอย่างนี้มาซับน้ำตาหรือเปล่าพอเออพอฟังแล้วมันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นเนอะด้วยเนื้อหาของเพลงด้วยนะครับผมมันเหมือนแบบอารมณ์กึ่งๆเหมือน friend zone นิดนึงเนาะก็อาจจะไม่ได้เชิงว่าเป็นแฟนแล้วเลิกกันหรือว่าเลิกลากันไปหรือว่าตายจากกันอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้ผิดหวังอะไรขนาดนั้นแต่มันเหมือนแบบ เออฉันฉันขออยู่แค่นี้ประมาณแบบกึ่งๆเหมือน friend zone แหละนะครับผมแบบว่าให้ฉันเป็นอะไรก็ได้ฉันอยากอยู่ตรงนี้ข้างๆเธออะไรประมาณนี้เนาะมันมีความแบบ แอบรักมีความ ปนเศร้าปนเหงานิดนึงอะไรอะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยไวท์ก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับผมทีนี้ในส่วนของ เอ็ม วี เนาะอันนี้มาเป็น way แบบ เอ็ม วี เล่าเรื่องเลยนะครับผมก็คือจะไม่มีแบบ อ่า line sync มายืนร้องเพลงพร้อมกับเนื้อเพลงอ่าพร้อมกับดนตรีที่ที่ออกมาพร้อมกับเสียงที่ออกมานะครับผมเป็นการถ่ายทอด ด้วยการแบบ acting ทั้งหมดเป็นการเล่าเรื่องด้วยภาพทั้งหมดเลยนะครับผมยกเว้นตอนท้ายเนาะที่เป็นหลังจากเพลงจบไปแล้วแล้วก็มีเป็น performance นิดนึงของน้องๆทั้งห้าคนนะครับผมก็ มาเป็น feel เล่าเรื่องเป็นแบบ อ่าเป็นเหมือนซีรีส์ย่อมๆมินิซีรีส์อะไรอย่างนี้นะครับผมมาเป็นแบบ ตัวละครหลักก็จะเป็นน้องมาร์กเนาะอย่างที่ที่คาดการไว้ว่าน้องมาร์กก็คือจะเป็นเหมือนพระเอก เอ็ม วี นี้แล้วก็มีน้องนางเอก เอ็ม วี อีกหนึ่งท่านนะครับผมส่วน อ่าอีกสี่คนก็จะเหมือนเป็นกลุ่มเพื่อนนะครับผมกลุ่มเพื่อนจริงๆน่าจะเป็นเพื่อนของทั้งทั้งทั้งตัวน้องมาร์กแล้วก็ตัวนางเอก เอ็ม วี ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นเพื่อนกันหมดนะครับผมแล้วก็เหมือนมาออดิชั่น การเต้นนะครับผมอ่าทำให้นึกถึงแบบว่าพอมีป้ายชื่อมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำให้ย้อนไปแบบช่วงเจ็ดแปดเก้าอยู่เหมือนกันนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะแต่อันนี้น่าจะเป็นมา way แบบเต้นไม่ใช่มาแบบเป็นประกวดร้องเพลงเนาะเป็นประกวดเต้นซะมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็การถ่ายทอดอารมณ์อันว่าคือด้วยความที่อย่างที่น้องๆเล่ามาเมื่อตอนเย็นว่าผู้กำกับ เป็นมา feel เป็นผู้กำกับสายภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์อะไรเงี้ยนะครับผมไม่ไม่ได้จะเป็นสายแบบกำกับ เอ็ม วี นะครับผมการเล่าเรื่องก็เลยจะค่อนข้างเป็นเหมือนซีรีส์เหมือนภาพยนตร์เหมือนละครมากกว่าเป็นเน้น acting ไปเลยนะครับผมแล้วก็ อันต้องชมนิดนึงตรงที่แบบว่าคนที่ดำเนินเรื่องก็คือ อ่าน้องมาร์กนะครับผมว่า acting น้องมาร์กดีมากๆมันมันมันสื่ออารมณ์ออกมาถึงแม้จะไม่ค่อยแทบจะไม่มีซีนพูดหรือว่าบทพูดเลยเนาะในเรื่องนี้เหมือนเป็นแบบ acting ทางสีหน้าท่าทางมากกว่าแต่ว่าน้องมาร์กน้องมาร์กแบบ acting ดีมากนะครับผมสำหรับ เอ็ม วี นี้นะครับผมแล้วก็ โดยรวม vibe กับ เอ็ม วี ภาพต่างๆคือสวยมันมันให้ feel แบบว่าอย่างที่บอกเหมือนซีรีส์เลยจริงๆก็คือแบบ เป็นการเล่าเรื่อง pure ๆนะครับผมแล้วก็น้องนางเอกอ่านจำชื่อน้องไม่ได้นะครับผมขออภัยด้วยแต่ว่าเหมือนน้องก็คือเป็นเป็นดาราด้วยนะตั้งแต่เด็กๆถ้าจำไม่ผิดเนาะก็น้องนางเอกก็น่ารักแล้วก็เออดูเหมาะกับบทบาทดีนะครับผมรวมถึงน้องๆน้องๆที่ แสดงร่วมด้วยก็คือแบบทั้งหมดเนาะเหมือนเหมือนเหมือนน้องทั่วเย็นน้องบอกมีสามสิบหรือสามสิบห้าคนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่แบบมารวมเต้นด้วยกันอะไรเงี้ยคือ extra เยอะอยู่นะครับสำหรับ เอ็ม วี นี้นะครับปกติถ้าเกิดเป็น เอ็ม วี อื่นก็จะได้เห็นน้องๆสิบสองคนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น ด้วยความมีห้าคนแล้วก็เลยมี extra เพิ่มอะไรเงี้ยนะก็คือต้องบอกว่าเออ เอ็ม วี ก็ดีมาเป็น เอ็ม วี อีกอีก mood หนึ่งซึ่งก็ยังไม่เคยเห็น เอ็ม วี แบบนี้จากน้องๆ BUS จากสามเพลงที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจแล้วก็ เป็นเพิ่มมาอีกหนึ่งแนวที่ BUS ทำเพลงออกมานะครับผมทั้งตัวเพลงเอ่ย เอ็ม วี เอ่ยนะครับผมโดยรวมคือ ชอบชอบเลยด้วยจริตคนเฝ้าฟังเพลงช้าเพลง emotional ชอบอยู่แล้วนะครับผมสำหรับอ่านเป็นเป็นจริตอ่านเป็น type อ่านอยู่แล้วที่ชอบเพลงประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามคอนเทนต์อื่นๆเดี๋ยวน่าจะมีมาอีกนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเพลงแค่ไหนแค่นั้นของน้องๆ BUS ไฟว์ นะครับผมน่าจะมีทั้งแบบ performance เนาะหรืออาจจะเหมือนถ้าจะไม่ผิดเหมือนเมื่อเย็นนี้ในไลฟ์น้องๆจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีที่เป็น performance ด้วยแล้วก็ที่เป็นมาร้องให้ฟังอาจจะเป็นเหมือน live session หรือเปล่าน่าจะเป็นคลิปเนาะยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วก็ถ้ามีปล่อยออกมายังไงอ่ะ reaction แน่นอนนะครับรอติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็รวมถึงคอนเทนต์อื่นๆของน้องๆ BUS ด้วยนะครับผมแล้วก็ สำหรับเดือนหน้าเดี๋ยวน้องๆ BUS five เอ้ยไม่ใช่ BUS five สิ BUS seven ก็จะมาแล้วนะครับผมก็รอติดตามของอีกหนึ่ง sub-unit ด้วยเหมือนกันนะครับผมรอติดตามคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะมีออกมาต่อจากนี้ของน้องๆ BUS แล้วก็เดี๋ยวอันก็จะได้หยิบมาทำ reaction กันอีกนะครับผมก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนละกันกลับมาเจอ reaction อันได้ใหม่นะครับผมทั้งฝั่ง T-pop แล้วก็ฝั่ง K-pop นะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ